สวัสดีครับท่านสมาชิกมาพบกันดึกหน่อยนะครับอาจารย์จับตื่นขึ้นมาตีหนึ่งไม่ได้หลับเลยครับก็มาหยิบปากกาต่อตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้วนะครับนะ นี่ วันนี้จะเอาลาวให้อยู่ครับรู้แล้วว่าควรทำยังไงนะครับนะ อันนี้สูตรคำนวณสดนะครับนะสูตรไม่ต้องพูดถึงท่านเอาตัวเลขเดี๋ยวท่านจะ มึนเปล่าๆนะครับ ต่อไปท่านจะถูกหวยบ่อยเขาให้ติดตามให้ดีนะครับนะ หวยต้องอย่าไปเอาตัวสั้นเกินไปนะครับเอาอย่างละสี่ อันนี้สูตรคอมนะครับสูตรคอมนะนี่ต้องแบ่งกันด้วยนี่สูตรคอมที่เคยท่านชอบงวดที่แล้วอาจารย์ก็ยังบอกเลยเอามาลอกใส่นี้นะครับจากจากใบนี้ นะครับสูตรคอมนะ สูตรคอม เห็นมันเลอะก็เลยมาลอกใหม่นะครับนะงวดที่แล้วก็บอกแล้วห้า ไม่ต้องห้านะครับหกสี่สามบวกนี้จะได้คู่เงินนะครับแต่อาจารย์ไม่ได้เขียนให้โทษทีนะครับนะโทษทีไม่ได้เขียนให้นะครับอย่างนั้นก็ใบที่สองเข้าใบแรกไม่เข้านะใบที่สองเข้าแต่ตัววิ่งนี่ไง แต่ไม่ได้เขียนให้ไปเน้นสี่เกินไปนะครับนะไปเน้นสี่นะครับงวดที่แล้วใบที่สอง ให้เน้นสี่กับสี่กับห้า ไปวางชุดเดียวไม่เข้านะครับนะเข้าแต่ตัววิ่งสี่กับห้ามาห้านะครับแต่สูตรมันเข้านะท่านจะไปชิกนะ ก่อนอื่นก็จะเชื่อใครฟังใครก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองครับผม นะครับมาดูนะครับ งวดนี้นะครับ อันนี้สูตรคอมนะครับบอกไว้ก่อนสิบงวดไล่มานี้สิบงวดผิดไปงวดหนึ่ง จับคู่ไม่เข้านะครับที่ว่าผิดคือตัวเด่นยังไม่ผิดนะครับแต่จับคู่ไม่เข้าคุณอันนี้คำนวณสดนะครับอันนี้ก็สิบงวดผิดไปงวดหนึ่งเหมือนกันนะครับโอ้โหอร่อยมากเลยตัวนี้ ได้ข้อมูลดีแล้วท่านจะมาชิกนะ จับคู่เข้าตลอด บางทีเข้าไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ดีอย่างเข้าแต่อันนี้มันจะเยอะอันนี้สิบสองตัวอันนี้จะได้ เดี๋ยวมาตัดกันครับอันนี้จะได้สิบหกตัวนะครับสิบหกตัวต้องกลับด้วยนะครับสิบหกตัวหาตัวเด่นนี่สูตรคอมได้มาใหม่นะครับ ได้มาใหม่เลยสูตรคอมนี่นะครับนะตัวเดียวมาตัวเดียวนะสูตรอันนี้สูตรคอมนะครับนะทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไอ้หนุ่มหายไปพักหนึ่งเลยทำ ขึ้นมาใหม่นะครับนะอันนี้สูตรคอมว่าจะเดินไปกี่งวดนะครับนะเอ่อนี่เพิ่งได้มาใหม่นะครับอันนี้สูตรใหม่สูตรคอมนะครับอันนี้สูตรคำนวณสดอันนี้งวดนี้ประกบไม่เข้านะครับแต่ตัวเด่นเข้านะตัวเด่นไม่เคยผิดนะครับสองสูตรอะสองฝั่งอะตัวเด่นยังไม่ผิดเลยแต่อันนี้ได้ไหมครับ ได้ได้เก้าเก้านะครับยิงเข้าหากันนะครับอันนี้ผิดอันนี้ได้นะครับได้อันนี้อันนี้ได้ทั้งหนึ่งเก้าทั้งหกหกนะครับ นะ บอกงวดนี้เราก็เอาตัวเด่นนี้ไปไปไปประกบอีกทีหนึ่งนะครับ งวดนี้ได้ห้าห้านะครับได้ห้าห้าอ่าได้ห้าห้า งวดนี้ได้ สามห้า สามห้านะครับงวดนี้ได้สามห้านะ งวดนี้ได้ ศูนย์สอง ศูนย์สองเออได้ศูนย์สองอย่างเดียวได้บนงวดนี้ได้ ได้แปดเจ็ดได้แปดเจ็ดอย่างเดียวนะครับได้แปดเจ็ดอย่างเดียว วันนี้ได้ สี่เจ็ด กับศูนย์สี่เจ็ดตรงเดียวเอออย่างเดียว วันนี้ได้อะไรครับ ได้ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับสามเจ็ดเลยได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับประกบกันนะครับยิงเข้าหากันนะครับ แล้วเอาตัวเด่นตัวนี้ไป ไปดึงออกมานะครับ เอางวดนี้ปุ๊บได้อะไรครับ วันนี้ได้ได้ห้าเจ็ด กับเก้าศูนย์ได้ทั้งเก้าศูนย์ทั้งห้าเจ็ดใช่ไหมครับได้ทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้วได้แต่บนสามห้าห้าสาม ถ้ามาชนตัวนี้ก็ได้ชนสามห้าห้าสามไอ้นี่ไม่ต้องเอาถึงสี่ตัวนะครับเอาแค่แปดสี่เจ็ดนี่แหละมายิงนี่เลย จะได้สิบสองชุด แล้วก็เอาไอ้นี่ก็ยิงกันสิบหกชุดเบิ้ลหามอยู่ในนี้นะครับงวดใหม่นี่เห็นไหม หกแปดหนึ่งสองอันนี้หนึ่งสามหกแปดนะครับอันนี้ตัวเดียวมาตัวเดียว อันนี้ดูนะครับตัวเดียวนี่สูตรคอมนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวนะอันนี้ อันนี้สูตรใหม่นะครับเพิ่งลงงวดแรกงวดนี้งวดนั้นเคยลงครั้งหนึ่งแล้วมันผิดก็เลยไม่เอาเลยก็เลยอันนี้ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเชียงตึง <laughs> ไอ้หนุ่มมหัศจรรย์มาใหม่อีกแล้วนะครับนี่เนี่ยมาส่งมาให้อาจารย์แล้วนะครับนี่ทดลองใหม่ดูครับนะเออนี่ วันนี้ สอง ได้อันนี้วิ่งอย่างเดียวครับนะได้บนวิ่งได้สอง วิ่งบนรูดล่างว่างั้นเถอะถ้าเล่นเป็นนะครับนะพอนี่ได้สองบนนี่บางทีมันดีอย่างนี้เนี่ยอันนี้ได้ทั้งหกทั้งบนทั้งล่างนะครับเนี่ยวันนี้ห้าอ้าวได้แต่บนนะครับ ห้าตัวเดียวนะเห็นไหมบนล่างเลยเก้าตัวเดียวนะครับได้บนล่างเลย <laughs> วิ่งบนรูดล่างถ้าเล่นเป็นนะเออนี่อันนี้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ได้หนึ่งมีทั้งบนทั้งล่างเลย วันนี้หนึ่งอ่าได้แต่ บนนะครับศูนย์ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้ว ได้แต่บนงวดนี้ระวังนะครับบนล่างเลยแปดยังอีกงวดนี้แปดตัวเดียวนะครับนะสูตรคอมได้แปดตัวเดียว ถึงว่าทุกสูตรมันทะลุแปดเลยมันชนกันนะครับนี่ดูทีเนี้ย หกแปดสี่เจ็ดอันนี้ก็แปดสามสองหนึ่งอันนี้ก็หกแปดหนึ่งสองอันนี้หนึ่งสามหกแปด <laughs> โคตรอีแปดเลย <laughs> โคตรอีแปดเลยป้าสมาชิกนะเออสูตรคอมก็ได้แปดอีกด้วยนะครับยิงเข้าหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สูตรคอมยิงก่อนเลยครับนี่ เอาที่มีแปดสูตรคอมให้เด่นหนึ่งสามกับแปดนะครับนี่เอาสูตรสูตรคอมนะครับเดี๋ยวสามตัวค่อยค่อยช็อตช็อตหลังค่อยให้นะครับนี่ช็อตแรกนะ นี่ บอกแล้วแน่นปึกแน่เที่ยวนี้ไม่มีผิดหวังแน่งวดนี้นะครับเนี่ย แน่นปึกแน่เที่ยวนี้นะครับท่านจะมีคอยดูคอยติดตามก็แล้วกันของเราแม่ไม่ทำแล้วกระปอกกระแป๊กสูตรกระปอกกระแป๊กนี่แหละทำไม่เสียเงินเนี่ยทำเต็มสูตรแล้วก็มาคัดหาตัวเด่นเลยนะครับนี่ งวดนี้ อันนี้สูตรอันนี้สูตรคอมนะครับ สูตรคอมจะได้สิบสองหางนะครับ พอสิบสองหางปุ๊บเรามันชนแปดนะครับเน้นเน้นแปดเน้นแปดจะมีแค่นี้ไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวกันไปนี่แปดจะมีแค่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โทษทีนะครับใบหนึ่งมันร่วง นี่ครับนี่ ลมนะครับมาข้างนอกลมเย็นดีสบายนะครับ <laughs> ลมดีครับเย็นดีสบายเลยตื่นมาโอ้ลมไม่ต้องเปิดพัดลมอยู่ในห้อง แออัดนะครับ อยู่ข้างนอกอยู่อยู่ข้างในข้างนอกนี่สบายเลย ลมเย็นสบายอยู่ในนั้นเปิดแต่แอร์มากก็ นะครับจะเป็นหวัดเอาอีกนะครับนี่ ที่ชนกันนะครับนะมีชนกันนะอันนี้สูตรสูตรคำนวณสดนะครับนี่จะให้หนึ่งกับแปดมันจะไม่สับสนนะครับ ที่ชนนี่ครับแปดหนึ่งแปดสาม แปดแปด สองแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดแปด ถ้าที่ชนก็ มีหนึ่งมีสองมีสาม มีสี่สี่ชุดไปกลับด้วยครับเพราะหนึ่งแปดแปดหนึ่งมันกลับอยู่แล้วสองแปดแปดสอง สามแปดแปดสามและแปดแปดนะครับพวกนี้ก็โตกันไปที่ชนกับสูตรนี้นะ นี่ชนกับไอ้นี้กับสูตรคอมนี่มันจะได้เน้นๆอยู่ มีชุดนี้ ชุดนี้นะครับที่เน้นๆอยู่นะครับที่เน้นๆอยู่นี่ชุดนี้ นี่ตัวตัวมหาปนี่แหละ ตัวพิเศษที่รับนี่เนี่ยสี่ชุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ก็ ห้าห้าชุดอันนี้ก็ หกชุดเจ็ดชุดเองเจ็ดชุดเองไปกลับนะ สามแปดแปดสามสองแปดแปดสองหนึ่งแปดแปดหนึ่งอันนี้มันเป็นแปดมันกลับในตัวอยู่แล้วนะครับนี่ นี่ครับนี่นะนี่ นี่นี่สูตรคอมนะครับแคปหน้าจอเลยอันนี้ของคอมนะสิบสองหางนะครับอันนี้ก็สิบ สิบเอ็ดงวดผิดไปงวดเดียวนะครับนะประกบคู่นะเอ่ออันนี้ก็สิบเอ็ดงวด ก็ผิดไปงวดเดียวเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้สูตรคอม สูตรคอมก็ ที่ท่านชอบนี่ไงบอกอาจารย์บอกว่าเอาตัวนี้ยิงเข้านี้แต่ตัวหน้าไม่ต้องเอาเอาแค่สามตัวยิงเข้านี้ก็เข้าคู่เงินแล้ว แปดสี่เจ็ดนี่มายิงตัวนี้ยิงสี่ตัวนี้เข้าคู่เงินนี่ไงผิดไปงวดหนึ่งแต่ตัวเด่นไม่ผิดนะครับแต่ประกบไม่เข้าคู่เดียวเองอันนี้ก็ประกบไม่เข้างวดเดียว นี่งวดนี้ประกบไม่เข้านอกนั้นประกบเข้าหมดนะครับประกบ เข้าหมดเข้าตลอดนะครับโอ้โหงวดเดียวแล้วเสียดายถ้าอย่างนี้เนี่ย เต็มเต็มเลยนะครับสามห้าห้าสามชนแล้วเอาห้ามาดึงด้วยนะครับโอ้โหงวดนี้แปดดึงเลยจะเหลือแค่นี้ท่านจะยึกนะ เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้ นี่นี่นี่เหลือสี่ สี่นี่ไปกลับปิดเจ็ดชุดนะครับนี่เน้นตัวนี้ตัวอื่นตัวกันนี่เน้นนี่นี่นี่ครับนะระวังสูตรคอมกับสูตรอันนี้ ไอ้นี้สูตรคำนวณสดจะเยอะหน่อยแต่อันนี้ อันนี้ชอบเข้าบนล่างนะนะครับนะเดี๋ยวสามตัวแตกน่าจะแตกวันนี้คอยดูดิจะจะจับให้นะครับดูให้ติดตามนะครับช็อตที่สองนะ หวยพวงด้วยนะครับนะอันนี้ช็อตแรกนะครับนะ ช็อตแรกเลยทำเป็นเป็นสองอย่างเลยนะครับ อันนี้สูตรคอมสองอันนี้นะท่านจำไม่แม่นนะอันนี้สูตรคำนวณสดสองอันอันนี้สูตรคอมตัววิ่งตัวเดียวมาตัวเดียวคือสูตรคอมนะครับยิ่งมาทนตัวนี้เราแน่นปึ๊กเลย หวยหวยหายอะไรท่านจะมีไม่มีศูนย์นะ ไม่มีศูนย์กับเก้าใช่ไหม ศูนย์ศูนย์เก้าห้าไม่มีเลยนะไม่ติดเลยในนี้ศูนย์เก้าห้าไม่ติดไม่มีเลยในนี้นะเออทุกสูตรไม่มีเลยศูนย์เก้าห้าไม่มีเลยตัวนี้นะครับนะไม่เอสี่ศูนย์นี่ไม่มีศูนย์เก้าห้านะครับท่านจะมีอีกนะอ่าแคปหน้าจอด่วนเลยนะครับนะเออนี่ครับนี่โอ้นี่มาดึกๆนี่แหละนี่ดีแหละนี่ครับนะตัวเน้นๆคือกากาไว้นะครับนะอันนี้อันนี้สูตรคำนวณสดแคปหน้าแคปไว้เลยแคปเลยเนี่ยเป็นหลักฐานนะครับนะไม่ว่าแม่นหลังออกนะครับให้อันนี้ อันนี้สูตรคอมนะครับนะ สูตรคอมกับสูตรนี้ไปตัดกันให้มันชนกันตัวไหนก็ดึงตัวนั้นแล้วออกมานะครับนะ อ่าในนี้สูตรสูตรเอ่อสูตรคำนวณสดนะครับอาจารย์ให้เด่นหนึ่งกับแปด สูตรคอมให้เด่นสามกับแปด <laughs> มันก็ได้เอาแปดอยู่ดีแหละแล้วตัวเดียวมาตัวเดียวสูตรคอม แปดนะครับวัดดวงคือตัวแปดเลยนะครับอันนี้ครับเข้าใจนะแคปหน้าจอไว้นะแคปหน้าจอไว้นะครับนะ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยขอให้มันหมานเด้อมือแรงนี่ <laughs> สองทุ่มครึ่งให้มันหมานหวยปอตู้แม่ตู้นะครับปอตู้แม่ตู้แคปหน้าจอไว้ให้มันหมานขอให้โชคดีมีชัยเด้อสวัสดีครับ